สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่ผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Kingdom Dead Land เนาะ ซึ่งผมนั้น เล่นเพลินครับ ตอนนี้ก็ได้พลังใหม่มาแล้วล่ะ พลังล่าสุดนะฮะ เล่นเพลินจริงนะ เล่นเพลินแบบเพลินมากอะ ดู โนวันเตอร์มาแต่ละวัน นี่คือพลังนะครับ เหมือนเสริม เหมือนเสริมให้อ่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อืม อยู่นะโอ้โหมา มา มาละ มาละ โอเค บุกเลยฮะ ไม่เสียเวลานะครับ คือผมเล่นเพลินไง แล้วทำไมไม่เห็นเหรียญเนี่ย ฮะ เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ผมโดนไปแล้วล่ะ ไอตัวนี้นี่ถือว่าเป็นตัวใหม่นะครับ ว่า อืม ตัวเก่าเนี่ย เล่นแล้ว เล่นไปแล้วมัน มัน อัดคลิปไม่ได้ไง มันพลาดผิดพลาดนะครับ ซึ่งผมก็เล่นใหม่ เล่นใหม่จากต้นเลยนะ แต่ก็พยายามให้ต่อในเรื่องเดิมนะฮะ ของสิ่งทุกอย่างให้ต่อในเรื่องเดิมนะครับ ดูผมเล่นมา สองร้อยสิบเจ็ด วันนะครับ สองร้อยสิบเจ็ด วันนะครับ ซึ่งนานมาก ปกติไม่เคยเล่นตัวเดียวได้นานขนาดนี้นะ แต่ตัวนี้เล่นตัวเดียวเลย ได้นานมากนะครับ ผมก็พยายามที่จะ เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ ไม่รีบ ไม่รีบแล้ว ตัวนี้คือไม่รีบจริงๆนะฮะ เล่นแบบ การที่จะออกมาโจมตีแต่ละครั้งเนี่ย ต้องสร้างกำแพงออกไปก่อนนะครับ ถึงจะโจมตีนะ ไม่ใช่ว่าเราไปอย่างเดียวเลย มีกำแพงแค่ชั้นสองชั้นอย่างเงี้ยก็โจมตีแล้วเงี้ย อย่างนั้นแพ้ครับ ซึ่งนี่ฝั่งท่าเรือนะ ใน อ่า part ที่แล้วใช่ไหม ไม่ใช่ part พิเศษนะ เป็น part ที่แล้วฮะ ผมก็โจมตีได้มา แค่ประตูเดียว แล้วก็ เหมือนจะแพ้นะครับ แล้วก็กลับไปเริ่มต้นใหม่นะฮะ ไอ้นั่นแหละคือปัญหานะฮะ คือมัน มันไม่มันนะ คือมันแพ้บ่อยเกินนะครับ ทำให้ความยากของเกมเนี่ยไม่มี นะครับ ผมเลยว่า อ่ะ ลองเล่นใหม่ในต้นแบบ ไม่แพ้สักครั้งดิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เกาะที่สี่นะ ซึ่ง ซึ่งผมก็ เหลือประตูสุดท้ายฝั่งนี้ ประตูฝั่งท่าเรือนะฮะ เหลือประตูสุดท้ายแล้ว คือเล่นเพลิน อ่า ลืมว่าต้องอัดวิดีโอด้วยนะครับ ทำให้ทำลายประตูทิ้งหมดเลย ดีโชคดีที่เหลือประตูสุดท้ายแล้วคิดได้ครับ คิดได้แล้วก็เลย อ่ะ โอเค เอาซะหน่อยเว้ย อะไรประมาณนี้นะ อ่า อ่า โอเค ประมาณนี้เนาะ เอาสึกตรงนี้ครับ มันเหมือนจะตีแรงขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ รอรับการโจมตีคืนนี้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้เงินผมโคตรเยอะ แล้วทำไมมันแสดงผลไม่ไม่เห็นเหรียญวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ตอนนี้สร้างแค่เวอร์ชันสองพอนะครับ เพราะเงินเงินจะไม่พอ ก็สร้างเพิ่มตัวนี้มา โอเค กลับบ้านก่อนนะฮะ ไปดูว่าการโจมตีคืนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ น่าจะหนักอยู่เหมือนกันนะผมว่า นี่เข้าสู่อาณาจักรผมแล้วนะฮะ นี่อาณาจักรผมค่อนข้างที่ใหญ่นะตอนนี้ คือใหญ่มากอะไม่สามารถเดินให้ทันละ ต้องมีประตูวาร์ปนะฮะ ถึงสองประตูนะฮะ ในฝั่งนี้นะ ไม่ธรรมดานะครับ ใหญ่มากอะ เอาเงินนิดนึง เอ้า เงินทำไมน้อยอะ หรือว่าเพิ่งเอาไป เดี๋ยวไปดูก่อนฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง อันนี้ไม่ใช่ที่เดิมนะ คือมีฟาร์มเยอะนะครับ เอาเงินไปก่อน เผื่อมีอะไรให้ให้ช่วยนะครับ การโจมตียังยังมีอยู่ไหม โอ้ ทุกคน วิ่งกระจายคงมีการสูญเสียเยอะอยู่นะครับ เยอะเยอะ หรือว่าอะไรวะ โอเคนะครับ มาไม่ทันไม่เป็นไร ก็ถือว่า ป้องกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมสร้างแนวป้องกันไว้ค่อนข้างที่จะแน่นหนาอยู่ ผมก็จะไล่เก็บคน อ่า นี่ ซากแห่ง ความสูญเสียนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องอะไรมากมาย ซ่อมๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าเมืองผมทำออกมาไกลนะฮะ ดูสิ ธนูยังไม่ครบเลยตรงนี้ ซ่อมๆไปก่อน แล้วต่อไปก็ผมจะเน้นฝั่งนี้ แล้วก็ค่อยๆขยายเขตออกมา เพื่อให้กำลังคนขยับไปเรื่อยนะฮะ เพื่อให้มันใกล้ประตูมากที่สุด แต่ตอนนี้คิดว่ามันน่าจะ ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ เพราะว่า โซนนี้ก็ป้องกันได้ค่อนข้างดีนะครับ อัศวินก็ไม่ได้สูญเสียอะไรเมื่อคืนนะ ถือว่าโชคดีอยู่ นะ ไม่มีสูญเสียนะครับ เงินในคลังผมก็เต็มอ่ะ จะเพิ่มช่างซะหน่อย รู้สึกว่าจะสูญเสียช่างด้วย เพราะว่าช่างเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ เอาธนูให้เต็ม กำแพงสร้างเสร็จแล้ว แต่การป้องกันที่ดีต้องมีรถยิงหินนะครับ แต่ผมไม่เห็นรถยิงหินว่ะรอบนี้ ตรงนี้เป็นกำแพงที่สามารถสร้างได้นะครับ แต่นี้มันอยู่ในโซนป่า และมันอยู่ใกล้กับประตูมาก อ่า ประตูอยู่แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เราโจมตีดีกว่า เอาประตูนี้ออกไปก่อน แล้วขยายอาณาเขตออกไปอีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่เหมาะแก่การสร้างป้อมด้วยแล้วสร้างกำแพงด้วยนะครับ เนี่ยมันต้องเป็นประมาณนี้นะฮะ หรือที่ดีก็ป้อมอยู่หลังกำแพงจะดีมากนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีรถยิงหินเลย ทำไมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม ผมก็ยังไม่ได้ไอตัวกักเก็บพลังด้วยนะ ทำให้เปลี่ยนร่างไม่ได้นะครับ มันก็ปัญหาก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็ต้องใช้ไอตัวนี้ไปก่อนผมว่าจะไปทำการอยู่ฝั่งนี้เป็นหลัก เพราะว่าฝั่งนู้นเราเคลียร์แล้ว ผมว่าจะไปเสริมเรื่องอะไรล่ะ มันก็ไม่มีนะ เกษตรอะไรก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ให้มันเคลียร์ไปหมดแล้ว โอเคมาแล้ว นี่ผมช่วยโจมตีได้เนาะ แต่เราต้องป้องกันระยะให้ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ช่วยโจมตีได้ประมาณนี้ที่มันสุดพอดี โอ้แตกเลยเหรอ อู้อู้ตัวนั้นมาเละเลยอะ โอ้โหนี่แค่แบบมันไม่รู้ยิงหินนะอืมเละอะดูฮะนี่แค่โจมตีธรรมดานะ ผมต้องมีรถยิงหินนะถึงจะได้นะครับ เดี๋ยวช่วยคนก่อนนี่แค่โจมตีธรรมดาเวลากลางคืนนะ อยากรู้ยิงหินนะมีไหมหมดแล้ว กลับไปซื้อธนูเพิ่มนะครับ แต่ธนูมันก็แปลกนะ มันไม่มีเพิ่มมาให้มีขายแค่เวิร์กช็อปเดียว มันก็ไม่มีมาให้เลยนะครับ เสริมผลธนูสักหน่อย อัศวินเรายังอยู่ครบนะฮะ แต่จริงๆไม่น่าจะครบหรอก น่าจะขาดไปอยู่เพราะว่าตอนแรกเราก็มาใช่ไหม เอามาด้วย แต่ตอนนี้ก็หายไป อัศวินน่าจะมี สามถึงสี่ คนนะฮะ แต่มันก็หายไป ผมต้องเตรียมการที่เกาะนี้แหละให้เยอะที่สุด เพื่อ สามารถที่จะกลับมาเอาคนที่เกาะนี้เพื่อไปเสริมเกาะที่ห้าได้ในอนาคตนะครับ เพราะว่าให้อยู่ไกลมากก็ไม่ดี ต้องอยู่ใกล้นี่แหละนะฮะ รถยิงหินมายัง อืม ทำไมรถยิงหินไม่มา โอ้ มาละ ต้องอย่างนี้ครับ มันถึงจะสามารถชนะได้ ต้องรถยิงหิน แล้ว ทุกๆคืนเนี่ยต้องเตรียม น้ำมันเชื้อเพลิงไว้ด้วยนะครับ เตรียมไว้ด้วยสัก ก้อนหนึ่ง ให้มันพร้อมยิง นี่ เพราะว่าจะเสริมทัพว่าจะโจมตีมัน สุดท้ายเราก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าการโจมตีปกติของมันก็ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าบาดเจ็บหรือเปล่า อัดเงินให้อัศวินเราด้วยตลอดเวลานะครับ เพราะบางทีเขาก็บาดเจ็บ โอเค มาดูซิว่าคืนนี้โจมตีหนักแค่ไหน นักบริโหรจะเข้าโจมตีประตูเลยนะฮะ โอ้ นี่มีรถยิงหินมันช่วยได้มากจริงๆนะครับ จะได้ยิงไฟไปก่อน ให้มัน กำลังลดลงเนี่ย ยิงหินได้ทีตายไปเยอะนะ โอ้ ลืมถึงตัวนี้เลย มาปะวะ กลัวตัวนี้กลัวครับ บอกเลยกลัว ด้วย แต่มันค่อนข้างที่จะบาง มันเร็วแต่มันบาง โอเค สงบละ สงบแล้วนะ สองกอง โอเค ประตูนี้มันอยู่ไม่ไกลนะครับ ค่อนข้างใกล้เลย มันเป็นปัญหาเราด้วยว่าการโจมตีมันจะถี่และเร็วขึ้นนะครับ เราต้องกำจัดมันออก แต่ปัญหาผมคือมีแค่สองกองอัศวินในฝั่งนี้นะครับ ผมดูกันว่าอยู่ไกลไหม ตรงนี้เป็น ที่ก่อสร้างผมอัปเกรดไปแล้วล่ะ นะฮะ มันมองไม่เห็นนะ กลับดีกว่า มองไม่เห็นอะไรเลย อันตรายมากนะ เลยสูญเสียเปล่า กลับไปตั้งหลักที่บ้านดีกว่านะฮะ มันมืดจริงๆเลย ดูเลยขนาดอยู่นอกป่ายังมืด มืดจะมองไม่เห็นเลย คืนนี้หวังว่าคงไม่ หนักจนเกินไปนะ เดี๋ยวผมเสริม ไปสักสองดอก ลูกไฟสองลูกนะครับ มันมืดเว้ย เดี๋ยวต้องหามุม ที่ไม่มีแสงก่อนนะครับ มองไม่เห็นเลย ยิงไก่ทำไมเนี่ย ป่าละ ยิงไฟไปสองลูก ตัวบินมา ตัวยักษ์มา ตัวยักษ์มีตัวเล็กอยู่ข้างบน หลบก่อน อื้อหือ ตัวเล็ก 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 อื้อหือ โอ้โหแพงพังแล้ว อัศวินผมเละแน่ อัศวินผมรอดหนึ่ง รอดสอง อัศวินรอดสองนะครับ เดี๋ยวนะ เสริมทัพ เสริมทัพ ธนู ธนู ธนูยังมีอยู่ อื้อหือ ตรงนี้มีอะไรช่วยเลย ป้อมฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยทำดีสักเท่าไหร่ โอ้โห ผมไม่มีตัวนั้นด้วย มันอยู่อีกด่านหนึ่งอะ โอเค รอดมาได้นะครับ พังถึงชั้นในเลยทีเดียว อ่า ก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> หนักอยู่เหมือนกันเนาะ เออ แต่ก็รอดมาได้นะครับ เดี๋ยวมันไปเก็บของที่หล่นตามพื้นก่อน เพราะว่า พวกมันไปเนี่ยนะครับ มันก็จะโดนป้อมยิงด้วยนะครับ พวกข้าศึกนะฮะ มันก็จะทิ้งของไว้ตาม พื้นนี่แหละ ที่มันโดนยิงนะ มันก็ไม่หยิบต่อกันไป บางทีหยิบไม่ทันอะไรประมาณนี้ ผมก็ซ่อมบ้านซ่อมเมืองก่อน ผมไปดูว่า ประตูที่ ที่มันมาประตูต่อไปมันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวตามช่วยคนด้วยนะฮะ ผมต้อง สร้างกำแพงไว้ให้หมดนะ อย่างน้อยก็ยังมีกำแพงนะครับ ของยังเต็มอยู่เห็นไหม ตามพื้นนะครับ ธนูธนู คนมาเก็บเยอะมาก เพราะจะเสริมเป็นอัศวินไปด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยทำใหม่ ไม่เป็นไร สูญเสียคนก็เก็บมาได้นะครับ ผมเข้าไปดูในป่าก่อน แต่วันนี้สายเกินไปละ ว่าจะ ตัดป่าซะหน่อย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูประตูก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ไกลหรือเปล่า อืม หวังว่าคงไม่ออกมาโจมตีตัวนี้นะ นี่ ถ้ามองเห็นอย่างนี้ก็พอมาได้นะครับ แต่มันมืดจริงๆ โอ้ ตัวนี้เป็นช่องว่างระหว่างป่า น่าจะ ทำอะไรได้เยอะ เพราะว่าไม่มีอะไรให้เอาเลยตรงนี้ คนป่าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับ อ่า ประตูยังไม่เจอเว้ย ไกลยังวะ มืดละ ตรงนี้มีแคมป์ อุ้ย ไกลยัง อู้ ไกลมากเลย ตรงนี้นะครับ เห็นแล้วเมื่อกี้รีบกลับก่อน หรือไม่ทัน ออกมาแล้วด้วย อื้อหือ ต้องรีบวิ่ง เพราะมันวิ่งเร็วมากเลย อืม มันไกลแล้วต้องเสริมประตูออกมาอีกนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ทัน เดี๋ยว ถ้าเหนื่อยต้องหยุดกินเลย ตัวนี้มันดีคือมันหยุดกินตรงตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่ใช่แบบเหมือนพวกสัตว์อื่นนะฮะ นี่คือข้อดีของมันนะ มันถึงมันจะวิ่งช้าหรือว่า วิ่งหน่วงๆเหนื่อยเร็ว แต่มันกินตรงไหนก็ได้ นี่คือข้อดีของมันนะครับ เอาล่ะ ผมรีบกลับบ้านก่อนดีกว่า กำแพงสร้างเกือบไม่เสร็จนะครับ นี่เสร็จพอดี ตรงนี้น่าจะเป็นลูกหิน โอเค ผมจะสร้างลูกหิน เพราะว่าตัวนี้คือของจริงที่ช่วยได้นะครับ อ่า ผลธนูกอสวิน มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ อืม ทำไมของที่ผมอยากได้ไม่โผล่มาสักที อัศวินไม่มีเลย อัศวินไม่มีเลย ผมสร้างอัศวินหน่อย อัศวินเป็นการเรียกระดมพลของ อ่า ธนูด้วยนะครับ สมควรสร้าง โอเค อืม อืม โอเค สร้างไว้ สร้างไว้ ไม่รู้มีคนหรือเปล่า ธนูก็จะมาหาไอ้พวกอัศวินนี่แหละ ทำให้กองกำลังเราแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ อาจจะเรียกมาได้สองฝั่งนะฮะ โอเค เสริมนี่ไปสักลูกหนึ่ง เสริมได้ยังเนี่ย โอเค อัศวิน อัดเงินอัศวินไปด้วย วิ่งไปไหน อ่า เช้าแล้ว คืนนี้รอดไม่ได้นะครับ อืม ดี ประตูมันค่อนข้างไกลนะฮะ ผมจะ อ่า ขยายอาณาเขตออกไปก่อนแล้วกันเนาะ ค่อย ค่อยไปโจมตีมัน ซึ่งเส้นทางก็ยังยาวไกลอยู่นะครับ มันต้องใช้เวลาในการสร้างวิ่งสร้างหลบไปแต่ละวัน น่าจะใช้เวลานานอยู่นะฮะ เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็เพียงพอแต่เพียงแค่นี้แหละนะครับ ค่อยว่าต่อกันใหม่เนาะ part หน้านะฮะ กับประตูทางด้านฝั่งขวาประตูสุดท้ายของ เอ้ยไม่ใช่สุดท้ายประตู ฝั่งที่เราจะทำลายยึดเกาะได้ครับ ประตูใหญ่นะครับ ฝั่งประตูสุดท้ายประตูใหญ่ประตูถ้ำนะฮะ เอาละสำหรับ part นี้ก็เพียงพอแต่เพียงแค่นี้แหละนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะสำหรับทุกการติดตามนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ